หางกระเบนโผล่ครับ น่าจะสองตัวมันแย่งกันอยู่เนี่ย โอ้ไซส์ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ย
โอ้ยตัวหลุดเมื่อกี้มั้งเนี่ย
โอ้ย ไซส์สองไซส์สอง
ตัวของตะป้อมหลุด
โคตรใหญ่อะพี่ ดูฝ่ามือผมนะ อย่างที่ร้านโดนแล้วครับผม ใหญ่ไหมใหญ่ไหม โอ้โห เต็มถุงครับคนนี้ หมาจริงๆเอาละปั๊มกระโดนครับผม ฝั่งนี้บันเทิงนะครับ โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อย โอ้โหกระชังแทบระเบิดครับ
เป็น10
เวลาไปแตะๆมันก็จะหดตัวลงพุ่งน้ำใส่มือผม มาถึงนะครับหมาย Watsons bay โอ้ยงานประกวดคันเบ็ด Watsons bay ครับผม น้องดอมน้องดอม สวัสดีครับพี่ต้น กี่ตัวแล้วพี่ โดนกี่ตัวแล้วครับ
โอ้นี่ดูเต่าดูไซส์ใหญ่ๆนั่นน่ะ
ปาดโธ่ โคตรใหญ่อะพี่ ดูฝ่ามือผมนะ ปาดไซส์สองนะสองครึ่งน่าจะมีตัวนี้โคตรใหญ่เลยว่ะ มาดู โอ้โห ไซส์ใหญ่นะพี่ ยอดแล้วครับผม ตัวนี้ครับปลาดูปลา โอ้โห เต็มถุงครับคนนี้ หมาจริงๆ สุดยอดไก very nice เดี๋ยวไปหาน้องดอมกับพี่รันของ ภาพก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหคนเยอะมากวันนี้ครับผม
โอ้ตกได้นอก
เอาพี่เยอะอะไรเนี่ย
เอาอะไรอ่ะ ว่างไปแล้ว
เยอะนกเหรอ จริงเหรอพี่ โน่นมาแล้วครับ เยอะนกจริงด้วยครับ พี่ภาพเยอะนก ไม่โดนได้ยังไงนะนก น้าป้อมครับน้าป้อมกับพี่ภาพ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็ เดินทางมา รับชมพี่ๆน้าๆคนไทยในซิดนีย์แล้วก็ต่างชาติเขามาตกปลาที่หมาย Watsons bay ครับผม ตอนนี้เวลา 4:20 น.นะครับ 4:20 น.โอ้เขาได้ปลากันเยอะมากครับผมตอนนี้ เต็มกระชังเลยครับผม ของที่ร้านกับน้องดอมโอ้ปลาชาวเล่นะครับผมไซส์โอ้โหใหญ่ๆนะครับ
อ้วนลงน้ำเลยนะ
ดอมโดนไปกี่ตัวเมื่อกี้
ผมได้5-6 ตัวแล้วมั้ง
5-6 ตัวเหรอกระชังแทบแตก
มันแตกไปแล้วไงมันหลุดออกไปแล้ว
เหรอ
คือมันออกไปแล้ว2 ตัวมั้ง
เหรอ
ใช่
โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อย โอ้โหกระชังแทบระเบิดครับ
เป็น10 โล
เสียดายมาไม่ทันตอนที่เขาเยอะปลาที่มาใส่
ใช่ อุ้ยตอนนั้นแบบเดือดจริงๆพี่โดนเป็นคิวเลย
เหรอมันเข้ามาเป็นฝูงอะดิ
ใช่หมดทุกคนเลยอะ เยอะมาก
ชั่วโมงน้ำเดือดแซลมอน2โอ้โห15 กิโลอัพครับกระชังเนี่ย น้ำเดือดจริงครับ Watsons bay ช่วงนี้ เดี๋ยว จะนำภาพช็อตสวยๆมาให้ได้รับชมกันนะครับผม ไหนโชว์เหยื่อโชว์เหยื่อตีเลยครับตีเลย ฟรีไลท์สายวิ่งมาใส่ตะกั่วครับจะเอาขนมปังปั้นเป็นก้อนนะครับผมแล้วก็เอาเหยื่อกุ้งที่เราเกี่ยวเบ็ดไว้ ฝังไว้ในเหยื่อนะครับแล้วก็เหวี่ยงลงมาเปิดหน้าลอกแล้วก็เหวี่ยงลงไป เช็คสายครับผม เช็คสายเช็คสาย ช่วงจังหวะปลาดึงมันเร็วมากครับผมถ่ายไม่ทันนะครับ ตั้งกล้องถ่ายก็จับภาพไม่ได้ เพราะว่า กระแสคลื่นนะครับคลื่นมันก็ ทำให้มองเห็นไม่ชัดเจนนะครับสำหรับสายเบ็ดนะ แต่ถ้าเราตกจริงๆเราก็เห็นชัด กล้องมันอาจจะจับภาพไม่ชัดหรอก ยิ่งซูมภาพยิ่งเบลอ ของที่ร้านโดนแล้วครับผม ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ซ้าย
นี่ปลามาแล้วครับข้างล่าง
เอาแล้ว
ใสๆวิ่ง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  ลากไม่ลากเลยเนี่ยบนยาเนี่ย
ก็สาหร่ายดิพี่ นุ่ม
ลากขึ้นมาลากขึ้นมาโอ้ตายตายตาย โอ้ย
นี่ สายหวานฟิชชิ่งครับ
ใหญ่นะ
ไอ้
จับปลาโชดนะพี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใส่กิโลกว่าครับไซส์นี้นะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยจับปลาโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
เดี๋ยว
โชว์เมียหน่อย
เดี๋ยวเมีย ไม่รู้ว่ามาตกปลานะ
ตกปลาไก่ย่างกลับบ้านไม่ได้นะเฮ้
ไซส์นี้ครับ ไซส์ตึงมือครับ
นี่ Watsons bay ระเบิดอีกแล้วครับผม ปวดแขนแล้วก็พี่วันนี้หลายตัวแล้ว เก็บปลาพี่เก็บปลามันมาแล้ว ใส่กระชังไง
กระชัง
ไปไหน เนี่ยใส่กระชังครับกระชังแทบ ระเบิดครับผมเยอะมากเลยผลงาน
ไอ้ตัดไอ้หัวไอ้ได้กี่ตัวนะ อาชีพ
โอ้ เอาพริกบ้านไหวกว่านี่ กระชังแทบระเบิดอ่ะ ออสเตรเลียนแซลมอน2ตัวนะผมแล้วก็ trevally เอาไปขายกัน เอาไปขาย fish market หรือเปล่า
มีออเดอร์มา fish market
โอเคให้มีร้านเก็บปลากันนะผม นี่สวยเลย เอ้า เหยียบเข้ากระชังนะ โอ้ย trevally นี่เราสามารถ
10 ตัวต่อคนต่อวะ
เอาได้แค่10ตัวต่อคนนะครับผม
เป็นกันวะ10เนาะ
ครับ10ตัวต่อคน ไซส์ก็ต้องยาว30เซนขึ้นไปนะครับผมไซส์ของปลา trevally นะครับ ถ้า undersize ต่ำกว่า20ต่ำกว่า30เซนเราก็ต้องปล่อยนะครับ ไม่งั้นเจ้าหน้าที่มาเช็คเราจะได้กินปลาแพงนะครับผม คนละ10ตัวนะครับผม โอ้ครับผมท่านผู้ชม
โอ้เจ้าไปเที่ยวมา
หอยนางรมทั้งนั้นครับหอยนางรม
เต่านี่ไล่ทายเขาตึงตันแน่นอนน้องเจ้า
เยอะมากหอยนางรมครับผม
ผมว่าหมุน มาใกล้ๆไกลแล้วก็หย่อนไว้ดีกว่า
เขาไม่นิยมกินกันครับเพราะว่าเหม็นคาวเนาะ
บอก
ที่ผมมาเจออะไรตรงนู้นดำๆ
จะตีกลาง
ดำๆลื่นๆเยอะมากเลยผม เวลาไปแตะๆมันเขาจะหดตัวลงพุ่งน้ำใส่มือผม
อันนี้ใครคว้างมาเนี่ยโอ้ยดอม
โอ้เยอะมากเลยไม่รู้ตัวอะไรนะ ป้อมโดนแล้วครับ
ประกบคู่แล้วเนาะ
ไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่านะ งัดแล้วครับแล้วไม่ น้าป้อมแกนี่มืออาชีพนี่ครับผมตกปลา ฝีมือ
ขนาดไปประกบแล้วเนาะ
สุดยอดเลยครับหมันจริงนะเนี่ยมาเมื่อไหร่ได้ตลอดเลยวัดโดนแล้วครับ ใหญ่ไหมนะใหญ่ไหมนะ
จะได้ตักหรือเปล่า
สวิงมาสวิง มือสวิง
หนีมาตอนไหนวันไหนไม่ได้ตักหร
ตาวัด ใหญ่ไหมนะใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ไซโลไซโล อุ้ย โอ้ไซใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ย
โอ้ยตัวหลุดเมื่อกี้มั้งเนี่ย
โอ้ย ไซสองไซสอง
ตัวของตะป้อมหลุด ทิ้งเลยครับ ทิ้งเลยครับ
ผมน้ำเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ตักให้แล้วทิ้งเลยเนาะ
เออแย่อยู่
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
โดโดโด โดไม่ปล่อยแล้วนะ
เฮ้ยอ่ะ มีคนแซวมีคนแซวเอาละป้อมกระโดนครับผม ฝั่งนี้บันเทิงนะครับ โอ้ action สวยนะ action สวย ไปทางขวาแล้วครับ ไปทางขวาแล้วครับ
สวิงเข้าสวิงอ่ะสวิงอ่ะ
สวิงมาขึ้นแล้วครับผม
เร็วเร็วเร็ว
ป้อมโดนแล้วครับ โอ้ action สวยจริงมากเลือดตา โอ้ย โอ้ย
มาแล้วครับ
หลุดไปแล้ว
ตาได้แล้วมาโยนทับสวิงทิ้งเมื่อกี้
พี่ต้นก็ได้ครับพี่ต้น โอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เริ่มเข้าแล้ว เห็นแล้วคันมืออีกแล้ว บรรยากาศครับผม เขาแข่งเรือกันด้วยข้างหลัง ตัวเมืองซิดนีย์ทางโน้นนะครับ
ลงไป
พี่รันกำลังควักไส้ปลาของ กระชังแทบแตกวันนี้พี่ได้เยอะมาก มีไข่ก็พี่ ไข่ก็มีนะ อย่างเยอะพี่ พี่นะคนไทยก็เริ่มกลับกันนะครับก็ หลายๆท่านก็เริ่มกลับกันแล้ว
จับได้ปลาไปยังพี่
ตอนนี้น้ำลงครับผมน้ำลงเยอะมาก อีกสักพักก็จะกลับกันนะครับ ปลาเริ่ม ดูผลงาน พี่รันครับผม
สวัสดีครับพี่ต้นกลับแล้วเหรอพี่
สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับผม
การหน้าเจอกันใหม่ครับผม โหกระเบนท่านผู้ชม
ดงกระเบนเลยอะ
ดูมันกิน ไส้ปลาที่พี่รันทิ้งไว้เมื่อกี้ครับ
ไม่ไหว
พี่ ครับ อยากเยอะกระเบนมั้ยเนี่ย เอาไส้ปลาหย่อนแล้วเนี่ยได้เยอะแน่พี่
มีหมดหลอดอ่ะ จะได้สายเนาะ
มันหางมันนะ
หางโผล่ครับผม หางกระเบนโผล่แล้ว น่าจะสองตัวมันแย่งกันอยู่เนี่ย มันกินไส้ปลาที่พี่รันทิ้งไว้นะครับผมกระเบนยักษ์2ตัวนะ โคตรใหญ่ครับผม โอ้ โคตรใหญ่เลยครับ ผลงานพี่รันกับน้องดอม2คนนะครับผม แซลมอน2นะ trevally ไซส์ ใหญ่ๆเลยครับประมาณเกือบ2โลครับผม8ตัวนะ trevally 8แซลมอน2โอ้โหยัง ได้นะผมไม่ได้ตก บรรยากาศได้รอบครับผม อ๋อยังมีนานายังอยู่นะครับ หลายท่านเลย กลับไปก็หลายท่านครับ วันนี้ผมมาค่อนข้างสายนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาได้ปลากันนะครับ ได้ถ่ายแค่ไม่กี่คนนะครับผมสำหรับวันเย็นนี้นะครับ ก็บรรยากาศสวยๆยามเย็นมาฝากแล้วกันนะครับผม หมาย Watsons bay นะท่านใดอยู่ในซิดนีย์ออสเตรเลียอยากจะมาตกปลาหมาย Watsons bay เชิญได้แล้วครับผม ช่วงนี้ปลากำลังเข้าครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวกลับก่อนครับเพราะว่า มีงานเย็นนะครับเข้างาน4 ทุ่มต้องกลับไปทำงานนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะ มาถ่ายให้ได้รับชมกันอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง YouTube เล็กๆของผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมเดี๋ยวผมมีเวลาจะมาถ่ายให้ได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ Watsons bay หมายเด็ดหมายดังในตอนนี้ครับผมใครอยากมาเชิญได้เลยนะครับ มาไม่ผิดหวังแน่ๆครับผมฟรีไลน์สายวิ่งไม่ใส่ตะกั่วนะครับผลงานครับผม การันตีเลยนะครับผม อยากมาตกปลาเชิญครับผมหมาย Watsons bay